สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องหมากเก็บ ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านของไทยที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในหมู่เด็กๆ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับการละเล่นหมากเก็บมากขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วยังช่วยพัฒนาทักษะด้านต่างๆ อีกด้วยค่ะ ซึ่งเรามาทราบถึงวัตถุประสงค์กันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อเสริมสร้างสมาธิและความอดทนค่ะ สอง เพื่อส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ทางร่างกาย สาม เพื่อพัฒนาทักษะการประสานงานระหว่างมือกับตา สี่ เพื่อฝึกความคล่องแคล่วและไหวพริบค่ะ ห้า เพื่อส่งเสริมความสนุกสนานและความผ่อนคลายค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ หก เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ เราไปดูหัวข้อถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาล่ะครับทุกคนอย่างแรกผมจะพาไปดูที่ต้นกำเนิดของหมากเก็บนะครับ ต้นกำเนิดของหมากเก็บเนี่ยก็มีทั้งในจีนและในไทยนะครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ในประเทศจีนก่อนนะครับ เกมหมากเก็บของจีนเนี่ยมีรากฐานมาจากยุคราชวงศ์ฮั่น โดยเด็กๆในสมัยนั้นนิยมเล่นเกมนี้โดยใช้ก้อนหินขนาดเล็กครับ ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นเป็นการเล่นที่พัฒนาทักษะด้านประสาทสัมผัสและความรวดเร็วของมือ และความเป็นมาของไทยนะครับ ต้นกำเนิดของหมากเก็บไม่มีการบันทึกที่แน่ชัดในประเทศไทยนะครับ แต่คาดว่าเป็นเกมที่เกิดจากวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตที่ใช้วัสดุธรรมชาติเช่นเมล็ดพืชก้อนหินหรือเปลือกหอยขนาดเล็กนะครับมาเล่นเป็นของเล่นกติกาของเกมถูกพัฒนาไปตามยุคสมัยนะครับและวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ ในอดีตเกมหมากเก็บเนี่ยเป็นที่นิยมมากในหมู่ของเด็กผู้หญิงนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักที่มาของหมากเก็บคร่าวๆกันแล้วนะครับเรากันไปที่กันที่หัวข้อต่อไปกันเลยครับ
วิธีการเล่นจำนวนผู้เล่นตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป วิธีการที่ใช้ตัดสินว่าใครจะได้เริ่มเล่นก่อน คือวิธีการขึ้นลาน โดยการโยนโซ่ทั้งหมดขึ้นแล้ว ใช้ฝ่ามือรับ ใครรับได้จำนวนมากกว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เริ่มจากการเก็บหมากจากจากพื้นหนึ่งอันขึ้นไป โดยจะต้องจับหมากเก็บให้ได้ ตามจำนวนที่กำหนด หลังจากนั้นต้องโยนหมากเก็บขึ้นไปและจับให้ได้ตามลำดับที่กำหนด ในบางกรณีอาจมีการเก็บหมากไปพร้อมๆกัน เช่น หยิบหมากสองอันหรือสามอันในครั้งเดียว กติกานะครับ ผู้เล่นจะต้องใช้มือเก็บหมากที่ถูกโยนขึ้นให้ได้ครบทุกอันในแต่ละรอบ ห้ามทำให้หมากหล่นจากมือหรือล้มกระจาย วิธีชนะจะต้องเก็บหมากให้ครบจำนวนที่กำหนด โดยไม่ผิดกติกา ถ้าทำผิดกฎจะถูกให้โอกาสให้ผู้เล่นคนอื่นได้เล่น
ประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นหมากเก็บนะคะ หนึ่ง การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ เป็นการเล่นหมากเก็บช่วยให้เด็กๆใช้เวลาอย่างสร้างสรรค์ค่ะ สอง ฝึกสมาธิและไหวพริบ ต้องมีความแม่นยำและการประสานงานระหว่างมือกับตาค่ะ สาม เสริมสร้างน้ำใจนักกีฬา สอนให้รู้จักแพ้ชนะ และเล่นโดยปราศจากการพนันค่ะ สี่ ปลูกฝังความรักและความสามัคคี การเล่นช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ห้า อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เป็นการสืบสานและรักษาการละเล่นพื้นบ้านค่ะ หก พัฒนาทักษะการประสานงาน ช่วยพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว และการควบคุมกล้ามเนื้อค่ะ เจ็ด เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความสนุกค่ะ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และคุณค่า ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาทักษะด้านต่างๆนะคะ แต่ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังการนำเสนอของพวกเราค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ